กู้เงิน 50,000 บาท จากธนาคารออมสิน พร้อมลิงก์ใหม่จากธนาคาร สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับผมเกี่ยวกับวิธีการลงทะเบียนขอกู้เงินนะครับผม 50,000 บาท ดอกเบี้ย 175 บาท จากธนาคารออมสินนะครับ โดยโครงการนี้นะครับของธนาคารออมสินเนี่ยออกมานะครับผมเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับผมจากสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 นะครับผมก็จะมีอยู่ 2 โครงการหลักนะครับผมโครงการที่กู้ด้วยจำนวนเงินเนี่ย 10,000 บาท กับโครงการที่กู้ด้วยจำนวนเงิน 50,000 บาทนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการกู้ยืมเงิน 50,000 บาท ที่อัตราดอกเบี้ย 175 บาทต่อเดือนของธนาคารออมสินนะครับ โดยปัจจุบันนะครับผมมีผู้ที่ลงทะเบียนกับธนาคารออมสินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เว็บไซต์ของธนาคารเนี่ยเกิดการล่มได้นะผมตั้งแต่เมื่อวานและตั้งแต่วันที่ 15 แล้วก็วันที่ 16 นะครับผมธนาคารเนี่ยก็เลยได้ออกลิงก์ใหม่นะครับผมสำหรับผู้ที่มีความประสงค์นะครับที่จะเข้าร่วมโครงการนี้โดยเฉพาะนะครับผมเดี๋ยวทั้งผมเนี่ยจะขึ้นลิงก์เอาไว้แล้วก็คอมเมนต์ลิงก์เอาไว้ข้างใต้นี่นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดดับเบิลคลิกที่ลิงก์แล้วก็ทำการสมัครได้เลยนะครับโครงการนี้นะครับผมเป็นโครงการสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะผมวงเงินกู้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 0.35% ต่อเดือน หรือประมาณ 175 บาทต่อเดือนนะครับผมระยะเวลาในการผ่อนชำระเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 3 ปี โดยที่โครงการนี้นะผมทางผู้กู้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีผู้ค้ำประกัน หรือว่าหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับผมถึงจะสามารถกู้โครงการนี้ได้นะครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้กู้บ้างนะครับผมก็คืออันดับที่ 1 เลยนะครับจะต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับผมและเมื่อรวมอายุตัวเองกับระยะเวลาสัญญาเนี่ยจะต้องมีช่วงอายุที่ไม่เกิน 65 ปีครับอันดับที่2นะครับผมก็คือจะต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นเป็นพนักงานบริษัทของกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับอันดับ3นะครับจะต้องเป็นผู้ที่มีถิ่นฐานแน่นอนสามารถติดต่อได้นะครับอันดับที่4นะครับเป็นผู้ฝากเงินเผื่อเรียกของธนาคารครับอันดับ5ครับผมเป็นผู้ที่มีการตรวจสอบรายได้จากกรมสรรพากรนะครับผมวงเล็บถ้ามีนะครับมาถึงเงื่อนไขของสินเชื่อนะครับผมจะมีทั้งหมดเนี่ย6เงื่อนไขนะครับโดยเงื่อนไขแรกนะครับผมให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระคืนแต่ว่ายอดจะไม่เกิน 50,000 บาทนะครับอันดับ2นะครับผมก็คืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ 0.35% ต่อเดือนอันดับ3ครับก็คือจะต้องมีหลักประกันนะครับผมใช้ได้ทั้งคนค้ำประกันแล้วก็หลักทรัพย์ครับอันดับ4นะครับผมระยะเวลาในการผ่อนชำระไม่เกิน3ปีอันดับ5นะครับผมผ่อนชำระ36งวดโดยหักจากบัญชีธนาคารของผู้กู้ทุกเดือนอันดับที่6นะครับผมระยะเวลาอนุมัติเงินกู้และจัดทำสัญญาสิ้นสุดวันที่30ธันวาคมนี้ หรือจนกว่าจะครบวงเงินของโครงการนี้ที่ 20,000 ล้านบาทครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับผมซึ่งขั้นตอนการลงทะเบียนเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับผมขั้นตอนที่1นะครับผมให้เพื่อนคลิกลิงก์นะครับผมโดยลิงก์เนี่ยผมจะใส่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผมขั้นตอนที่2นะครับหลังจากเพื่อนๆกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับผมระบบเนี่ยก็จะโชว์หน้าเกี่ยวกับตัวโปรโมทสินเชื่อนะครับผมซึ่งหน้านี้จะมีอยู่2ฝั่งนะครับผมฝั่งที่เป็น 10,000 บาทกับ 50,000 บาทนะครับผมให้เพื่อนๆกดคลิกที่ฝั่ง 50,000 บาทนะครับขั้นตอนที่3นะครับหลังจากที่เพื่อนๆกดมาที่ 50,000 บาทแล้วนะครับระบบเนี่ยก็จะโชว์เกี่ยวกับตัวข้อตกลงแล้วก็ข้อยินยอมต่างๆนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกที่ลงทะเบียนได้เลยครับขั้นตอนที่4นะครับเมื่อทางเพื่อนๆกดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับทางระบบเนี่ยจะพาเราลิงก์มาหน้าที่ให้เรากรอกข้อมูลต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชื่อเลขบัตรประชาชนนะครับผมก็ให้เพื่อนๆกรอกไปให้ครบถ้วนนะครับผมจะมีจุดหนึ่งนะผมที่เป็นจุดที่เพื่อนๆผิดกันบ่อยนะครับผมก็คือในเรื่องของปีเกิดนะครับผมในที่นี้เนี่ยทางระบบเนี่ยจะให้เราใส่เป็นปีคริสตศักราชนะครับผมก็ในการคำนวณนะผมในการหาปีคริสตศักราชนะครับผมก็ให้เอาปีพุทธศักราชนะครับลบด้วย543เราก็จะได้ปีคริสตศักราชออกมานะครับเมื่อเพื่อนๆลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับข้อความนะผมจากทางระบบเนี่ยว่าทางเพื่อนๆเนี่ยลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วตามรูปนี้เลยนะครับโดยต่อไปนะครับทางเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับ SMS จากทางธนาคารนะครับผมเพื่อเป็นการนัดหมายจัดส่งเอกสารนะครับผมไปยังสาขาหรือว่าที่อยู่นะครับผมตามที่ทางเพื่อนๆเนี่ยได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับหลังจากธนาคารได้รับเอกสารเราแล้วนะครับผมก็จะใช้เวลาในการพิจารณาวงเงินกู้ของเราเนี่ยประมาณ 4-15 วันทำการครับครับก็จบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับ 4 ขั้นตอนในการลงทะเบียนนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับถ้าเกิดว่ามีท่านไหนที่ติดขัดตรงไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับผมเดี๋ยวทางผมจะเข้าไปตอบนะครับผมทีนี้ เรามาคุยถึงเรื่องของหลักฐานหรือว่าเอกสารครับผมที่เราเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องจัดส่งให้กับทางธนาคารนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับเอกสารนะครับผมที่ทางผู้กู้เนี่ยจะต้องเตรียมนะครับก็จะมีบัตรประชาชนตัวจริงพร้อมสำเนาทะเบียนบ้านตัวจริงพร้อมสำเนาเอกสาร statement ย้อนหลัง6เดือนสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดสำเนาสมุดเงินฝากของธนาคารออมสินเอกสารหลักฐานแสดงการได้รับผลกระทบจากโควิด -19 หนังสือรับรองเงินเดือนอายุไม่เกิน3เดือนถ้ามีสำเนาเอกสารหลักทรัพย์หรือหลักประกันถ้ามีเอกสารแสดงการชำระหนี้เป็นปกติวงเล็บในกรณีที่ลูกค้ามีประวัติชำระหนี้ค้างชำระ ในกรณีที่เราใช้บุคคลค้ำประกันนะครับผมก็จะมีรายละเอียดนิดนึงนะครับผมโดยที่ถ้าเกิดว่าผู้ค้ำประกันเราเนี่ยมีรายได้ 15,000 บาทนะครับผมขึ้นไปเนี่ยก็จะใช้ผู้ค้ำประกันเนี่ย1คนแต่ในกรณีที่เรา ใช้ผู้ค้ำประกันนะผมที่มีรายได้เนี่ย 7,000 บาทขึ้นไปนะครับผมก็อาจจะต้องใช้ผู้ค้ำประกันเนี่ยตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับผมทั้งนี้นะครับผมผู้ค้ำประกันเราเนี่ยก็จะต้องเตรียมหลักฐานเหมือนกันนะครับผมโดยผู้ค้ำประกันเนี่ยจะต้องเตรียมหลักฐานในตัวของสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านเอกสาร statement ย้อนหลัง6เดือนสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดแล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนอายุไม่เกิน3เดือนครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับผมรบกวนกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ